Okay. จะสบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพอกันอีกคันหนึ่งกับซองของเกษตรส,สวนยางมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็ออกได้ออกมาสวนเนาะหลังจากที่เฮาได้ตัดหญ้าไว้เมื่อวานนะี้เนาะตอนนี้ก็จะเป็นปลายเดือนปลายปีเนาะพี่น้องเนาะก็คือเดือนสิเสนาะก็คือในการหักษาต้นยางเนะเพื่อบให้มันอ่าแห้งตายแนะนะ่เนาะในตอนที่เฮาตัดหญ้าตอนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะก็คือก็คือลักษณะนี้ สำหรับเขาตัดญ้านี่เขาจะได้เอามาพวกพวกพวกเหงามานำเราไป้องเนาะเนาะพกเหงามันเพื่อว่าตัวนี้นี่ทำให้มันหักษาความสุ่มเนาะเพราะว่าตอนนี้นี่ก็ยังบบห้อนบันไดดอกแต่ว่าเพราะว่ามันมีน้ำหมอกลงมานำเนาะเพื่อให้มันหักษาความสุ่มโให้มันแห้งแห้งไวหลายโให้ดินแห้งไวหลายเรา่น้องเนาะก็คืออันนี้เป็นเทคนิคของสวนข้าพเจ้าเองไงเนาะ เพราะว่าพีกายนี่มันตายประมาณหาหกสิบเนาะเพราะว่าเขามัน,ม,นมันห่อนลายพีกายเนี่ยคือแต่อันนี้เขาจะได้เอาฝดไหมหรือเอาเครื่องมาปุ๊เนาะพี่น้องเนาะปุ๊นีนนน่ไไรให้มันน้ำหมอกลงมาตอนแรกเลยให้มันซุ่มเลยให้มันให้ดินเห็นห่อนให้นาดินห่อนลายเนาะตัวนี้เนาะเพราะว่าเขาจะเอามาปุไว้เนาะ เพื่อบให้อันแสงแดดให้มันถึกหน้าดินนี่ให้มันแห้งไว้ปันไดนาะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเดือนสิบเอ็ดนี่ก็คือยังอาจจะบยห้อนปันไดแต่ว่ายังมีน้ำหมอกลงเนาะในตอนเช้าเนาะเพื่อให้อันใบไม้นี่ซุ่มให้มันหักษาดินนี่บ่อ้แห้งน้ะงพี่น้องเนาะบ่ห้ต้นยางนี่ตายเนาะแต่ว่าถามว่าซอยได้หลายบอก็ะคือว่าซอยได้อันสมควรนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของสวนข้าพเจ้าเองตัวนี้เนาะถ้าหากว่า เพื่อนๆที่ว่ามีประสบการณ์ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าออ่าอ่าาติท่วงได้เนาะพี่น้องเนาะติท่วงได้เนาะก็คือถ้าว่ามีวิธีอื่นที่ว่าเห็ดแล้วมันรักษาบ่ให้มันตายะนะก็สามารถแนะนําได้เนาะพี่น้องเนาะก็คือเขาจะเห็ดไปเลยเนาะเพราะว่าเขาเ,ขา,เขาตัดหญ้าล่องมาแล้วเนาอันนี้คือว่าเขาตัดสุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นแล้วเขากับโบลิตัดปะให้มันขึ้นให้หญ้าขึ้นนะพี่นอ้องให้หญ้าขึ้นเพื่อให้มันบังบังแสงแดดบังเป็นห่มให้ให้หญ้าเขาเนะเขาตัดเชินนี่แล้วก็เขาปล่อยเลยบบบนี้ปล่อยให้หญ้าขึ้นเลยก็คือต้นนี้ต้นนี่นสําหรับมันจะเป็นแห้งนะพี่นอ้องนี่ก็คือสังเกตบึงดินของเขา,หาแห้งเริ่มแห้งหลายแล้ว นี่น้องพี่น้องนนี่ก็คือมาสังเกตบงดินของเฮาเนี่แห่งเริ่มแห้งเริ่มยังแล้วนี่ใบ,บึงดินกัน,นี่พฉสนั้นเขาก็ต้องได้เอามาปกุกเนาะเขาตัดแล้วเขาก็ปุกไว้เดี๋ยวเอาพวกมาปุกไว้เนาะงพอบ่หอยแสงแดดทห้มันถือ สถก,การพปกก็คือปกไว้จังซี่แล้วแต่การที่ว่าเขาปลูกมันใส่ตัวนี้ก็ซอยได้บอกระซอยได้สมควรนเนาเป็น,น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นห่มให้มันเป็นห่มเพราะว่ามันนี่มันอาจจะสูงสูงขึ้นมันเป็นห่มบัวห่อันลำต้นของมันในถือแสงแดดแง e งปันใดฮะนะ เขาจะปกไปเรื่อยๆเนาะทุกคน,น,นเนาะนี่เขาปกไปเรื่อยๆเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรของของเฮาเองอะี้เนาะทคนีคของสวนเฮาเนาะถ้าว่าผู้ใดถ้าว่าบบมันมันหยาเนี่ยโบมีหรือว่าเฮาขานะมัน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 เปล่อยไปแล้วเฮาสามารถเอาเพื่องเนาะพีองเอาเพื่องแหงมาปกได้ปกได้ถ้าว่าใกล้น้ำเนี่ยก็คือคดน้ำให้เพื่องนเปียกแล้วทว่าคิดหนึ่งนี่อยู่ได้ เอชุดคิดหนึ่งมสามารถอยู่ได้เนาะสำหรับเครื่องแหงเนาะอันนี้เขาก็ลองมาแล้วตัวที่ว่าเขาปลูกทั้งร่มฮะนี่นอเนาะคือเขาจะปลุกไแบบนี้เลยอันนี้หมยเขาว่าเห็ดเพื่อบ้อให้หันหน้าดินทั่วอยู่ในต้นยางนี่ให้มันแหงก็เด้งหลายปันไดเนาะเพราะว่าเขาเห็ดลักษณะนี้ก็เพื่อว่าในยามนี้หันน้ำหมอกจะลงใส่ ใส่อันน่ตัวนี้ใส่ห้าในรเนะาะก็คือให้มันซุ่มแล้วก็ให้มันหักษา,าผิวหน่าดินระวังโคนหยางของเฮานี่มีความซ่มซื่นนะพี่น้องเนาะก็คือป้องกันได้สมควรตัวนี้เนาะเผื่อบ่ให้มันแห้งตายเนาะจากมาเฮานี้ก็ถือว่าการน,นรํา,ราเสนอหรื่าการมาแช่แนวทางก็จบสำนีนะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝผก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเกษตรส่วนยางของเฮาได้มีกำลังใจเหตุคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องอได้บึ่งได้ติดตามน้ำกนันะพี่น้องแต่ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดสามารถคอมเมนต์ได้หรือว่านำได้เนาะเพราะว่าเฮาจะนำไปเป็นบทเรียนใดมาประยุกใส้ในส่วนของเฮาเนะาะจาเฮนนี้ก็ขอจบนะพี่น้องนะจะสบายดีจะ